ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่เนาะของก็จะเซลล์กันเยอะมาก แบงค์ชอบ texture ของ หนังปลอมอันนี้มาก ชิ้นนี้คือชอบมาก สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะในช่องของ BANKY BERGUA นะครับแน่นอนวันนี้เราก็จะมา unbox กันอีกแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ unbox กันบ่อยหน่อยเนาะเพราะว่าของลดเยอะมากใกล้สิ้นปีแบบนี้นะครับของเซลล์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าสกินแคร์เมคอัพต่างๆเนาะช่วงนี้ก็คือแบบรวมใจกันมาเซลล์เยอะมากแล้วด้วยความที่เราอ่ะชอบของถูกอยู่แล้วก็เลยต้องมาช้อปปิ้งกันช่วงนี้เพราะว่ามันจะได้แบบประหยัดเงินด้วยคือหลายวันก่อนมันก็ไปเดินห้างเนาะแล้วก็ผ่านช็อป Charles&Keith นะฮะคนเยอะมากเพราะว่าเขาเซลล์ 50% ด้วยความเห็นป้ายเซลล์เนาะก็เลยแบบเข้าไปดูนิดนึงกะว่าจะแบบดูเฉยๆคงแบบไม่ได้ซื้ออะไรเพราะว่าเป็นแบรนด์ของผู้หญิงเนาะมีทั้งรองเท้าส้นสูงนู่นนั่นนี่กระเป๋าผู้หญิงซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยแต่จริงๆคือชอบไปดูอยู่แล้วไปไปมาๆก็ กลายเป็นว่าได้กระเป๋ามาเพราะว่าคิดว่าเอ้ยอันนี้มันดูแบบเราใช้ได้นี่ทรงที่แบบยูนิเซ็กสามารถใช้ได้ทุกเพศอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยกะว่าจะมา unbox ให้ดูนะครับว่าได้อะไรมาเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันดีกว่าเป็นกระเป๋าตังเนาะอันนี้คือดีงามมากข้างในก็จะมีถุงผ้าให้เนาะ เดี๋ยวให้ดู คือชอบ texture ของกระเป๋าอันนี้จะเป็นหนัง PV นะฮะ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนกระดาษแบบยับอะเธอเป็นสีดำแบบ มันจะมีความแบบยับยับตรงเนี้ย ชอบมากตรงนี้ texture ที่แบบดีงามอะ ราคาก็ประมาณ 1,270 ราคาเต็ม 1,490 ราคาเขาลดแล้วเนาะเหลือ 1,270 แล้วข้างในคือช่องเยอะมาก แล้วก็จะมีกระเป๋าอันแบบนี้อีกตรงนี้ก็สามารถแบบใส่เหรียญได้อะ ดูสิ เนี่ย ก็ดีงามเนาะ แล้วก็ดูเดี๋ยวดูตรงข้างในกระเป๋าอันนี้อีก นี่ ข้างในกระเป๋าอันนี้ก็ช่องแบบเยอะมากดูถนัดมือดูเหมาะกับเราดีก็เลยซื้อมานะครับอันนี้เนาะ ไปดูชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นนี้คือชอบมาก นี่ เป็นกระเป๋า cross body เห็นไหมมีความแบบดีงามคือเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับอันนี้เนาะ หนังก็มีความนิ่มๆดีเป็นหนัง PV หนังเทียม แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันคล้ายๆแบบเป็นกล่องอ่ะ อันเนี้ยคล้ายๆเป็นกล่อง คือรุ่นนี้สามารถแบบสั่งซื้อได้ออนไลน์ก็ได้นะ มีหลายสีด้วยนะครับ แล้วก็แบงค์ชอบสีขาวอยู่แล้ว มันดูเหมือนจะเปื้อนง่ายเนาะ แต่ก็คงไม่เปื้อนอะไรหรอก ดูเหมาะกับเราดี นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อแบรนด์ก็อยู่ตรงนี้ ชอบที่มันความแบบกล่องแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยมันก็จะเป็นแม่เหล็กตรงนี้ เห็นไหม เป็นแม่เหล็กนี่ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ข้างในนะครับ ก็คือจะเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะไม่มีอะไรโล่งๆ ก็ใส่ของน่าจะได้เยอะอยู่อันเนี้ย เขาก็จะมีถุงผ้าให้ นี่ถุงผ้า อันนี้ลด 30% มั้ง เหลือ 2,093 บาท นี่แหละ อันเนี้ยก็คือสาย 1 อัน เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นสายแบบ cross body นะครับ ไม่ค่อยชอบสายสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มันแบบสายมันอันเล็กอะ จริงๆชอบสายแบบใหญ่ๆมากกว่า เวลาสะพายแล้วมันจะดูแบบ ดูสวยกว่า เนี่ย แล้วก็ชอบตรงแบบ ตะขอตรงนี้มากเลย เขาเรียกว่าอะไรอะ ตะขอไหม เนี่ย เห็นไหม มีความเก๋ดี เดี๋ยวจะเอาใส่ให้ดู นี่ ดูเหมาะกับเราดีนะฮะ สามารถใส่ได้กับทุกชุดทุกลุคของแบงค์เลยนะครับ เดี๋ยวลองสะพายให้ดู นี่ เป็นไง เห็นไหม น่าจะดีอ่ะ เรียบๆ เก๋ๆดี มีความเป็นแบบมินิมอล ก็เลยซื้อนะฮะ อันนี้ เนาะรู้สึกชอบมาก ถ้าเป็นผู้หญิงอะนะ เราคิดว่าก็คงแบบ จะใช้สายนี้ นี่ ก็คือมีความเป็นแบบหญิง เห็นไหม คือถ้าเป็นผู้หญิงก็คงแบบ ถืออย่างนี้หรอ ก็ถ้าใครชอบนะฮะ ก็ลองไปตามๆกันดูนะครับ ในช็อปก็คือของลดเยอะมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเก๋ๆ รองเท้าเก๋ๆนะฮะ ของผู้หญิงเยอะมากนะครับ หรือว่าใครที่จะสั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะ ก็ลองไปดูกันนะครับ เนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของแบงค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย